大家好สวัสดีนักเรียนทุกๆคนเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่อง你几岁了你几岁了แปลว่าคุณอายุเท่าไหร่แล้วนะคะคุณอายุเท่าไหร่เนาะอ่ะคำศัพท์ที่เราเรียนวันนี้อาจจะเยอะนิดนึงนะคะ เดี๋ยวชูจะค่อยๆค่อยๆอธิบายทีละคำเนาะอ่ะอันนี้จะเป็นตารางคำศัพท์ของเราในวันนี้นะคะ อ่ะดูในช่องหนึ่ง สอง สามอันแรกเนาะคำศัพท์สามคำแรกนะคะมันจะเกี่ยวกับเงินโดยเฉพาะเนาะเป็นการบอกหลักจำนวนนะคะ อ่ะคำแรกคือป่าย ป่ายออกเสียงว่าป่ายนะคะป่ายอย่างแปลว่าร้อยเนาะอย่างเช่นหนึ่งร้อยหนึ่งคือภาษาจีนคืออะไรเอ่ย หนึ่งคือ e ใช่ไหมอ่ะหนึ่งร้อยก็ต้องเป็นอะไรเอ่ย อีป่ายถูกไหมคะอีป่ายอ่ะแล้วค่าห้าร้อยล่ะห้าร้อยห้าภาษาจีนคืออะไรคะอ่ะเราลองนับไปสิอี二三四五ถูกไหมห้าคืออู่ใช่ไหมคะห้าร้อยก็จะต้องเป็นอูป่าย อูป่าย อ่ะแล้วถ้าเป็นหกร้อยล่ะ อ่ะนับไปถึงหกอี二三四五六นะคะหกคือ六ใช่ไหมหกร้อยก็จะเป็น六百六百นะคะอ่ะคำแรกคือคำว่าป่ายเนาะเด็กๆสามารถเอาคำอ่านตรงนี้นะคะสามารถจดลงไปในกระดาษของตัวเองได้เนาะเพราะว่ากระดาษที่เราซื้อให้ไปเราชูไม่ได้มีคำอ่านให้นะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆสามารถจดคำอ่านในนี้ลงไปได้เลยนะคะ อ่ะต่อมาคำที่สองค่ะออกเสียงว่าเชียน เชียน อ่ะคำว่าเชียนคำนี้นะคะก็คือแปลว่าพันนั่นเองแปลว่าพันสามพันก็จะเป็นอะไรอี二三ก็จะเป็น三千ใช่ไหมคะ三千เจ็ดพันก็จะเป็นเท่าไหร่อี二三四五六七เจ็ดพันก็จะเป็น七千七千นะคะอันนี้ก็คือพันเนาะต่อมาอันต่อมาเลยข้อที่สามนะคะออกเสียงว่าว่าน ว่านคำว่าว่านคำนี้นะคะแปลว่าหมื่นเนาะแปลว่าหมื่นเนาะอย่างเช่นหนึ่งหมื่นก็คือ อีว่านถูกไหมคะอีว่าน อ่ะถ้าสมมติเป็นแปดหมื่นแล้วกันแปดหมื่นก็จะเป็นเท่าไหร่อี二三四五六七八八คือแปดใช่ไหมแปดหมื่นก็จะเป็นปาว่านนะคะปาว่านนะคะอันนี้เป็นจำนวนเนาะหนึ่งถึงสามเป็นจำนวนอ่ะต่อมาคำศัพท์คำที่สี่ค่ะออกเสียงว่าเจีย เจีย อ่ะคำว่าเจียคำนี้แปลว่าบ้านนะคะแปลว่าบ้านแปลว่าครอบครัวเนาะ ออกเสียงว่าเจีย เจีย อ่ะต่อมาคำว่าโข โขที่เป็นคือโอโคเสียงที่สามนะคะ ออกเสียงว่าโข โข มันคือคำศัพท์ที่บอกจำนวนคนในบ้าน อย่างเช่นอ่ะสมมุติว่ามีคนถามเราว่าบ้านคุณอาศัยอยู่กันกี่คนใช่ไหมเราจะบอกว่าห้าคนอย่างนี้นะคะห้าคน คำว่าคนด้านหลังตรงนี้นะคะคำว่าคนตรงนี้แหละของไทยเนี่ยในภาษาจีนจะออกเสียงคำว่าโขนะคะโข อาจจะส่วนมากมันจะมาเป็นคำคือโขเหรินนะคะโขเหรินเนาะคำนี้นะคะคือบอกจำนวนคนในบ้านนะคะ อ่านต่อมาคำว่าจินเหนียน จินเหนียน คำว่าจินเหนียนนะคะอันนี้ง่ายๆเลยแปลว่าปีนี้เนาะจินเหนียนแปลว่า ปีนี้นะคะปีนี้อ่ะต่อมาคำต่อมาคำที่อ่ะเราช่วยดูก่อนสิคำที่อะไร คำที่เจ็ดนะคะคำที่เจ็ดออกเสียงว่า จีซุย จีซุย อ่ะคำนี้นะคะมันคือการถามขวบหรือว่าการถามอายุว่าเราอายุเท่าไหร่นั่นเองแต่มันจะเป็นการถามเด็กนะคะคือการถามเด็กเนาะคนที่ยังไม่ได้โตมากนะคะถามแบบว่าอายุเท่าไหร่แล้วกี่ขวบแล้วประมาณนี้นะคะเขาจะใช้ถามกับเด็กนะคะจีซุยนะคะจีซุยใช้กับเด็กต่อมา อันต่อมานะคะคือคำว่าตัวต้าถูกไหมตัวต้า เอ๊ะคำว่าตัวต้าก็แปลว่าอายุเท่าไหร่เหมือนกันและแตกต่างกันยังไง อ่ะอันนี้คือนี้จีซุยนะคะก็คืออายุของเด็กเนาะ อ่ะเรามาดูตัวต้าต่อดีกว่าตัวต้านะคะจะใช้ถามผู้ใหญ่นะคะถามคนที่เป็นผู้ใหญ่แล้วเนาะก็คืออายุเท่าไหร่เพราะว่าของเด็กเวลาถามเด็กเราจะถามว่าไงกี่ขวบใช่ไหมคะกี่ขวบเราสามารถถามผู้ใหญ่ได้ไหมสมมุติเขาอายุสักห้าสิบแล้วเราสามารถถามเขาได้ไหมคะว่าคุณลุงอายุกี่ขวบแล้วคะแบบนี้ก็ไม่สามารถใช่ไหมอ่าเราไม่สามารถถามแบบนี้ได้เราก็ต้องถามว่าอายุเท่าไหร่แล้วใช่ไหมคะอ่ะกับผู้ใหญ่เนาะเราจะใช้คำว่าตัวต้านะคะตัวต้า อ่ะและคำสุดท้ายค่ะคำสุดท้ายออกเสียงว่าเหนียนจี เหนียนจี เหนียนจีตัวนี้แปลว่าอายุหรือว่าชั้นปีนะคะอายุหรือว่าชั้นปีแปลได้สองอย่างเนาะ ออกเสียงว่าเหนียนจีนะคะเหนียนจีอันนี้ก็คือคำศัพท์ที่เราเรียนวันนี้นะคะอ่ะเราซื้ออ่านทวนอีกรอบนึงเนาะ ตัวแรกนะคะเราจะออกเสียงคำละสองครั้งนะคะคำละสองครั้งพร้อมคำแปล อ่ะคำแรกค่ะ ป่าย ป่าย แปลว่าร้อย เชียน เชียนแปลว่าพัน ว่าน ว่าน แปลว่าหมื่น เจีย เจีย แปลว่าบ้าน โข โข แปลว่าศัพท์บอกจำนวนคนในบ้าน จินเหนียน จินเหนียน แปลว่าปีนี้ จีซุย จีซุย แปลว่ากี่ขวบหรืออายุเท่าไหร่แล้วที่ใช้กับเด็กนะคะ จีซุย ต่อมา ตัวต้า ตัวต้า แปลว่าอายุเท่าไหร่ อันนี้ใช้กับผู้ใหญ่นะคะ ใช้กับผู้ใหญ่เนาะ และคำสุดท้าย เหนียนจี เหนียนจี แปลว่าอายุนะคะ เหนียนจี แปลว่าอายุเนาะ อ่ะ ต่อมาเรามาดูต่อดีกว่า อันต่อมานะคะ เขาเป็นประโยคเนาะ เป็นประโยคมาเลย อ่ะ เรามาดูประโยคนี้ เขาบอก อ่ะ อันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลในครอบครัวนะคะ เขาถามว่าในครอบครัวมีกี่คนประมาณนี้เนาะ อ่ะ เห็น A กับ B ไหมคะ มันเป็นการถามตอบเนาะ A ถาม B ว่า你家有几口人你家有几口人อ่ะ อันนี้คือคำถามของ A นะคะ หนีแปลว่าอะไร มีใครจำได้ไหม คำว่าหนีคำนี้แปลว่าคุณนะคะ แปลว่าคุณ และคำว่าเจียล่ะ เจียเมื่อตะกี้แปลว่าอะไรเอ่ย คำว่าเจียเมื่อตะกี้แปลว่าบ้านนะคะ บ้านหรือว่าครอบครัวนั่นเองเนาะหนีเจีย อ่ะ เรามาดู เรามาดู หนีเจีย บ้านของคุณนะคะ โยแปลว่ามี จีแปลว่ากี่ โคเหริน อ่ะ เห็นไหม คำว่าโขเมื่อตะกี้นะคะ ที่เราสอนไปเนาะ เวลาเขาใช้เขาจะใช้เป็นโขเหรินด้วยนะคะ โขเหริน อ่ะ ต่อมา你家有几口人นะคะ เรามาดูคำว่าหนีเจียก่อนที่จะช่วยอธิบายตอนแรก คำว่าหนีเจียคำนี้นะคะ หนีคือคุณ เราช่วยบอกแล้ว เจียแปลว่าบ้านถูกไหม เจียแปลว่าบ้านนะคะ หนีมันคือแสดงความเป็นเจ้าของของเจีย ก็คือหนีเจียก็แปลว่าอะไร บ้านของคุณใช่ไหมคะ อ่ะ มันคือการแสดงความเป็นเจ้าของ หนีคือคุณ เจียคือบ้าน พอรวมกันมันแปลว่าบ้านของคุณนะคะ บ้านคุณหรือบ้านของคุณนั่นเอง有几口人有几口人有แปลว่ามีนะคะ有แปลว่ามีจีแปลว่ากี่โคเหรินแปลว่าคน อ่ะ เพราะฉะนั้นประโยค A ถามว่าบ้านคุณมีกี่คนนะคะ บ้านคุณมีกี่คน你家有几口人นะคะ อันนี้คือ A ถามนะ บ้านคุณมีกี่คน B ตอบว่ายังไงทีนี้เรามาดูกัน B ตอบว่า我家有五口人我家有五口人อ่ะเด็กๆสังเกตไหมคะ A เขาถามหนี่หนี่แปลว่าคุณ เวลาเขาถามถึงคุณเราก็ต้องตอบอะไร ถ้ามีคนถามเรา คุณชื่ออะไรเราก็ต้องบอกใช่ไหมว่าเราชื่ออะไรใช่ไหมคะ ถามคุณก็ต้องตอบฉันถูกไหม อันนี้เหมือนกัน ถามหนี่ก็ต้องตอบวอนะคะวอในภาษาจีนแปลว่าฉันเนาะ ถามหนี่ตอบวอนะคะ ทุกครั้งที่ตอบคำถามให้ถามหนี่ตอบวออ่ะต่อมา家有เอ๊ะอันนี้เหมือนข้างบนเลย我家有บ้านฉันมี บ้านฉันมีอะไร五口人五口人五อันนี้คืออะไรเอ่ยอ่ะลองนับเลขไปสิ一二三四五五แปลว่าห้าใช่ไหมคะอู่คำนี้แปลว่าห้าเนาะก็คือบ่งบอกว่าบ้านนี้นะคะมีทั้งหมดห้าคนนะคะ我家有五口人บ้านนี้มีห้าคนก็คือสังเกตไหมเอ่ยประโยคด้านบนกับด้านล่างเด็กๆดูนะคะมันจะเหมือนกันมันแตกต่างกันที่อะไรแตกต่างกันที่ด้านบนเป็นหนีอ่ะดูอันด้านซ้ายก่อนนะด้านบนเป็นหนีด้านล่างเป็นหวอเห็นไหมคะถามคุณตอบฉันหลังจากนั้นทุกอย่างเหมือนเดิมเปลี่ยนแค่คำว่าจีที่เราชื่อกากบาทไว้นะให้ลบคำนั้นออกนะคะเปลี่ยนเวลาจะตอบให้ลบคำนั้นออกแล้วเปลี่ยนเป็นเลขนะคะเปลี่ยนเป็นจำนวนสมาชิกในครอบครัวเราอันนี้เป็น我家有五口人อันนี้นะคะก็คือมีคนอยู่ในบ้านมีสมาชิกในครอบครัวอยู่ห้าคนนะคะมีอยู่ห้าคนเนาะแล้วถ้าเป็นหกคนล่ะก็ต้องเปลี่ยนเป็นยังไง我家有六口人ใช่ไหมคะ我家有六口人แปลว่าบ้านฉันมีทั้งหมดหกคนนั่นเองนะคะอ่ะอันนี้ง่ายๆเนาะเปลี่ยนจากนี่เป็นวอให้ตัดคำว่าจีแล้วเติมตัวเลขเข้าไปนะคะเติมจำนวนคนในบ้านเราเนาะอ่ะอันนี้คืออันแรกนะคะต่อมาอันนี้เขาถามอายุแล้วเขาถามอายุแล้วนะคะรอบนี้ A B เหมือนเดิม A ถามว่าอะไร A ถามว่า你几岁了你几岁了แปลว่าอะไร你几岁了คำว่า你几岁นะคะ几岁เรามีในคำศัพท์你แปลว่าคุณถูกไหม几岁几岁คือการถามอายุว่าอายุเท่าไหร่ใช่ไหมคะอายุเท่าไหร่คำว่าเลอคำนี้แปลว่าแล้วนะคะคำว่าเลอแปลว่าแล้วเพราะฉะนั้นประโยคนี้แปลว่าอะไร你几岁了คุณอายุเท่าไหร่แล้วนะคะ A ถามว่าคุณอายุเท่าไหร่แล้วเหมือนเดิมค่ะเวลาตอบ A B เราชื่อบอกแล้วถามหนี่ตอบวอเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาวอเข้ามาเติมนะคะ เอาวอเข้ามาเติมเนาะ อ่ะ A ถามว่า你几岁了 B ก็เลยตอบว่า我今年十岁我今年十岁อ่ะมันมีคำเพิ่มขึ้นมาก็คือคำว่าจินเหนียนใช่ไหมคะจินเหนียนคำนี้แปลว่าปีนี้นะคะอ่ะในคำศัพท์เรามีเนาะจินเหนียนแปลว่าปีนี้อ่ะเด็กๆลองเดาซิคำว่าฉือฉือคือเลขอะไรเอ่ยเรานับไปสิ一二三四五六七八九十คำว่า十คือสิบใช่ไหมคะคำว่า十คือสิบอ่ะถามนี่ตอบวอ่ะคุณอายุเท่าไหร่ก็ต้องตอบว่าฉันฉันทำไมจินเหนียนปีนี้十岁十岁十คืออะไรคะเมื่อกี้十คือสิบใช่ไหม十คือสิบนะคะซึ่งเราจะเปลี่ยนจากอะไรเราเปลี่ยนจากจีตรงนี้เด็กๆเห็นไหมคะเปลี่ยนจากจีตรงนี้นะไปเป็นฉือฉือที่แปลว่าสิบนะคะเราจะเปลี่ยนคำว่าจีแต่เอ๊ะเด็กๆสังเกตไหมคะเราจะมีคำตอบอ่ะข้างบนข้างล่างเหมือนกันแต่มีแตกต่างแค่คำว่าจิ้นเหนียนถูกไหมจิ้นเหนียนที่เพิ่มเข้ามาที่ในกรอบสีน้ำเงินใช่ไหมคะอ่ะอันนี้คือจะเติมหรือว่าไม่เติมก็ได้นะคะจะเติมหรือว่าไม่เติมก็ได้แล้วแต่เลยนะคะแต่ใน B เขาแค่บ่งบอกเฉยๆว่าปีนี้นะฉันอายุสิบขวบประมาณนี้นะคะปีนี้ฉันอายุสิบขวบเขาก็เลยเพิ่มคำว่าจิ้นเหนียนเข้าไปหรือเด็กๆจะตอบแค่ว่า我十岁แค่นี้ก็ได้我十岁ฉันสิบขวบใช่ไหมอันแบบนี้ก็ตอบได้เหมือนกันนะคะแต่อันนี้เขาต้องการขยายเนาะเขาก็เลยเป็น我今年十岁ตอนนี้อ่ะปีนี้ฉันอายุสิบขวบนะคะปีนี้อายุสิบขวบอ่ะต่อมาอ่ะอาจจะเรียนเยอะนิดนึงเนาะอันนี้อ่ะต่อมานะคะอ่ะมี A กับ B เหมือนกันนะคะ A กับ B เหมือนกันเนาะเด็กๆดูนะคะอ่ะ A เขาถามว่าอะไร你爸爸你爸爸你แปลว่าอะไร你แปลว่าคุณถูกต้องไหมคะ你แปลว่าคุณป้าป่าล่ะป้าป่าแปลว่าพ่อใช่ไหมคะอ่าในวงกลมเอ่อในสี่เหลี่ยมสีเขียวนะป้าป่าแปลว่าพ่อมาม่าแปลว่าแม่นะคะมาม่าแปลว่าแม่เขาถามว่า你爸爸妈妈แปลว่าอะไรประโยคนี้你爸爸妈妈你แปลว่าคุณป้าป่ามาม่าแปลว่าพ่อแม่你爸爸妈妈ก็จะเป็นพ่อแม่ของคุณใช่ไหมคะอ่ะพ่อแม่ของคุณนั่นเองจิ้นเหนียนอ่ะเขาถามอีกแล้วจิ้นเหนียนแปลว่าอะไรจิ้นเหนียนแปลว่าปีนี้พ่อแม่ของคุณปีนี้ทำไมเอ่ย多大年纪了多大年纪了อ่ะคำนี้นะคะก็คือตัวต้าเด็กๆจำได้ไหมตัวต้าคำว่าตัวต้าคำนี้นะคะก็คือการถามอายุถูกไหมการถามอายุแต่เป็นการถามอายุคนที่เป็นผู้ใหญ่หรือว่ามีอายุเพิ่มขึ้นแล้วนะคะคนที่โตกว่าเราเนาะเราจะใช้คำว่าตัวต้าเนียนจี้นะคะ อ่ะต่อมา B ถามว่าอะไร B เอ้ย B ตอบว่า我อ่ะเห็นไหม A ถามหนี่ B ก็ต้องตอบ我นะคะ我爸爸อันนี้เขาแยกเป็นคำตอบเป็นคำตอบพ่อก่อนแล้วก็แม่ต่อหลังนะคะอ่ะเขาบอกอายุทั้งคู่เนาะ我爸爸我爸爸แปลว่าอะไรพ่อของฉัน今年今年แปลว่าอะไรปีนี้พ่อของฉันปีนี้เด็กๆสังเกตไหมคะเหมือนเขาเอาโจทย์ลงมาตอบใช่ไหมวอป้าป่าอ่ะเอามามาตัดทิ้งออกไปก่อนเนาะเพราะว่าเราบอกอายุพ่อของพ่อก่อนก็จะเป็นเปลี่ยนจากนี่เป็นวอเป็นวอป้าป่า今年เห็นไหมคะวอป้าป่า今年ก็แปลว่าพ่อของฉันในปีนี้ทำไมเอ่ย四十二岁四十二岁นะคะแปลว่าอะไรเอ่ย四十二岁四คืออะไร一二三四四คือสี่นะคะ十ล่ะ十一二三四五六七八九十十ก็คือสิบใช่ไหม四十ก็คือสี่สิบสี่สิบเท่าไหร่一二二นะคะ四十二ก็แปลว่าสี่สิบสองใช่ไหมคะสี่สิบสองสุยอ่ะสุยคำนี้แปลว่าอายุ เห็นไหมคะทุกอย่างเหมือนเดิมเลยเปลี่ยนแค่我爸爸今年四十二岁四十二岁นะคะก็คือพ่อของฉันอายุสี่สิบสองแล้วอ่ะต่อมาเรามาดูแม่ดีกว่าว่าแม่อายุเท่าไหร่ เขาก็เลยต่อท้ายบอกว่า妈妈今年妈妈今年อ่ะอันนี้เป็นรอบของแม่แล้วเนาะแม่ในปีนี้อ่ะปีนี้今年นะคะ四十岁四十岁四十แปลว่าอะไรเอ่ยอ่ะ四十นะคะ四แปลว่าสี่ใช่ไหม十แปลว่าสิบ四十ก็จะเป็นสี่สิบนะคะสี่สิบส่วนคำว่าสุยก็จะเป็นอายุนะคะ妈妈今年四十岁ก็จะแปลว่าแม่ปีนี้นะคะอายุเท่าไหร่สี่สิบปีนะคะอายุสี่สิบแล้วเนาะ妈妈今年四十岁นะคะ妈妈今年四十岁อ่ะ อันนี้ก็คือคำตอบของเรานั่นเองนะคะ เห็นไหม ของพ่อเปลี่ยนจากตัวต้าเนียนจี้ก็จะเป็น สี่สิบสอง ใช่ไหม แล้วเติมคำว่าซุย ของแม่ก็จะเป็น สี่สิบ ใช่ไหมคะ ก็จะเป็น四十岁นั่นเอง อันนี้คือคำตอบนะคะ คือคำตอบเนาะ อ่ะ ต่อมาดีกว่า ต่อมาเป็นแบบฝึกหัดของเรานะคะ แบบฝึกหัดของเราเนาะ อ่ะ มีทั้งหมด สาม ข้อนะคะ สาม ข้อ ข้อแรก อ่ะ เด็กๆดูนะ ข้อแรกเขาถามว่า你家有几口人？你家有几口人？เราซื้อเคยบอกแล้ววิธีตอบคือยังไงเอ่ย ถ้าถามหนี่ให้ตอบวอถูกต้องไหมคะ ถามหนี่ให้ตอบวอ อ่ะ เราช่วยยกตัวอย่างให้ดู เขาถาม你家有几口人เห็นไหมคะ เปลี่ยนจากหนี่เป็นวออ่ะ เราช่วยเขียนวอภาษาจีนไปแล้วเนาะวอที่เหลือเขียนเหมือนเดิมเลยค่ะ เปลี่ยนอีกอย่างหนึ่งคือคำว่าจีถูกไหม จีมันคือคำที่ใช้กับประโยคคำถามนะคะ เพราะฉะนั้นเราตัดทิ้งแล้วเติมตัวเลขเข้าไปเนาะ บ้านเรามีกี่คนเราใส่ไปเลย อันนี้เราซื้อใส่เป็นหกนะคะ เพราะว่าบ้านเราจะมีหกคนเนาะ เราชื่อก็เลยตอบข้อนี้ว่า我家有六口人我家有六口人อ่ะเด็กๆสามารถเขียนแบบเราชื่อได้เลยนะคะ แต่เปลี่ยนจากลิ้วเป็นจำนวนอื่น หรือว่าเป็นจำนวนสมาชิกในบ้านเรานะคะ โอเคไหม เปลี่ยนจากลิ้วเป็นอย่างอื่นได้นะคะ หรือว่าถ้าใครมีหกคนเท่ากับบ้านเราชื่อก็สามารถเขียนตามเราชื่อได้เลยค่ะ ประโยคนี้ อ่ะ ต่อมาข้อที่สองเขาถามว่า你现在几岁了你现在几岁了คำว่า现在คำนี้นะคะ现在แปลว่าตอนนี้นะ现在你现在几岁了เวลาตอบตอบยังไงก็ต้องตอบเปลี่ยนจากหนี่เป็นวอถูกไหมก็จะเป็น我现在我现在เห็นไหมคะเราช่วยบอกแล้วเปลี่ยนแค่หนี่เป็นวอที่เหลือประโยคทุกอย่างเหมือนเดิมเลย เปลี่ยนทุกอ่ะเปลี่ยนแค่หนี่กับวอที่เหลือเหมือนเดิมนะคะ ก็เป็น我现在แล้วตัดคำว่าจีออกถูกไหมตัดคำว่าจีออกแล้วใส่เป็นจำนวนเลขนะคะอ่ะข้อสองเนาะเขาถามว่า你现在几岁了几岁คืออะไรอายุใช่ไหมอ่ะอายุเท่าไหร่แล้วเราก็ต้องตอบว่าอะไร我现在จำด้วยอายุเนาะแล้วก็คำว่า岁了我现在จุดจุดจุด岁了อ่ะที่เว้นจุดจุดจุดไว้อันนี้ก็คือให้เด็กๆเอาอายุของตัวเองมาเขียนใส่นะคะอายุของตัวเองมาเขียนใส่เนาะอาจจะสิบปีหรือเปล่าอาจจะอายุสิบเอ็ดนะคะสิบ สิบเอ็ดเป็นชื่อชื่ออีอะไรก็เอาลงมาเขียนได้เลยนะคะอ่ะอันนี้เป็นคำตอบนะคะอ่ะตรงที่เว้นจุดๆๆก็คือให้เอาตัวเลขนะคะเอาตัวเลขของอายุตัวเองมาใส่เนาะเพราะว่าเขาถามว่าตอนนี้คุณอายุเท่าไหร่นะคะต่อมาเป็นข้อที่สาม ข้อที่สามเขาถามว่า你爸爸妈妈多大了你爸爸妈妈多大了อ่ะเห็นคำว่าป้าป่ากับมาม่าไหมเราช่วยขีดไว้ อันนี้บ่งบอกว่าให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ว่าจะเป็นป้าป่าก็ได้ หรือมาม่าก็ได้ให้เลือกแค่อย่างเดียวแล้วเอามาตอบนะคะ อย่างเช่นของเราชื่อข้อนี้เราช่วยเลือกเป็นคุณพ่อเนาะ อ่ะเหมือนเดิมค่ะ เปลี่ยนจาก你เป็นวอก็คือเปลี่ยนจากคุณเป็นฉันนั่นเอง เปลี่ยนจาก你เป็นวอแล้วตามด้วยคนที่เราจะพูดถึงนะคะ เราช่วยเอาเป็นคุณพ่อก็ต้องเป็นวอป้าป่าใช่ไหมวอป้าป่า หลังจากนั้นคำว่าตัวต้า ตัวต้าคำนี้นะคะเด็กๆ มันเหมือนกับเอ่อจีซุยใช่ไหมก็คือมันถามคำถามเหมือนกันใช่ไหมคะ เกี่ยวกับอายุ แต่ว่าตัวต้าจะใช้กับคนที่อายุเยอะเนาะ อ่ะเพราะฉะนั้นวอป้าป่าก็ต้องเปลี่ยนจากคำว่าตัวต้าคำนี้เป็นตัวเลขนะคะ เป็นอายุของคุณพ่อเนาะวอป้าป่าจุดๆๆแล้วก็ซุยเหรอซุยเหรอคำว่าซุยคำนี้นะคะ แปลว่าขวบหรือแปลว่าปีนั่นเองเนาะซุยเหรอก็คือเด็กๆสามารถเขียนตามเราตามนี้ได้เลยนะคะ ส่วนตรงไหนที่เป็นจุดๆๆอยู่ตรงนั้นให้เด็กๆเอามาเติมนะคะ ให้เอาตัวเลขมาเติม ข้อสองก็จะเป็นเติมอายุของตัวเองถูกไหมส่วนข้อที่สามก็จะเป็นอายุของคุณพ่อหรือไม่ก็คุณแม่ของเรานะคะ อ่ะตามนี้เนาะ สามารถเขียนตามเราได้เลยนะคะ ถ้าใครทำไม่ได้เนาะ อ่ะโอเค อันนี้ก็คือการบ้านของเราในวันนี้นะคะ การบ้านของเราในวันนี้ ถ้าสมมติว่าใครไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ หนูสามารถทักไลน์เราซื้อมาได้เลยนะ เราชุดพร้อมจะอธิบายให้ฟังนะคะ อ่ะอันนี้ก็คือการบ้านของเราเนาะ สามารถส่งการบ้านได้ในอัลบั้มเหมือนเดิมนะคะ เขียนชื่อชั้นเลขที่ให้ชัดเจนนะคะ เหมือนเดิมเลย อ่ะโอเค งั้นวันนี้เราจะสอนถึงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันในสัปดาห์หน้าเนาะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ 谢谢大家 บ๊ายบาย。